คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ สูตรมังกรทอง จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับ ตารางวันของมังกรทองนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ หรือว่ากดแชร์นะครับ ให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดคำนวณนะครับ บวกสูตรตัวเลขนะครับ เด็ดๆแม่นๆนะครับ มาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับ สูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ สูตรเจาะ2ตัวนะครับแอดก็ได้2กับ9นะครับ ถ้าท่านไหนไม่ได้2กับ9นะครับ ก็ต้องไปสะเดาะเคราะห์นะครับ เป๊ะเลยนะครับลองมาทั้ง2ตัวนะครับ เม็ดเดียว9เจาะ92นะครับ ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับ ได้มีความ โชคดีคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับ ของมังกรทองนะครับ จากทางช่องนะครับ แอดก็บวกสูตรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำไปตามสูตรตามตารางเช่นเคยนะครับ ก็ทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยนะครับ จะตรงอกตรงใจ FC มิตรดักหรือเปล่านะครับก็ไปรับชมสูตรมังกรทอง จากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ สูตรตารางวัน มังกรทองนะครับ จากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับ เราก็มาสรุปข้อสอบนะครับลาวพัฒนานะครับ ในเดือนธันวาคมก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวัง นะครับ ก็เดินทางมาถึงครั้งที่10แล้วนะครับ แต่ออกจริงๆออก9ครั้งนะครับ เพราะวันที่2นะครับธันวาวันชาติลาวนะครับ ไม่ออก นะครับ ข้อสอบล่าสุดนะครับออกอยู่ที่819 285นะครับ บางที่เอา81นะครับ เป็นข้อสอบล่างบางที่ก็เอา19นะครับ บางที่ก็92นะครับสำหรับ285บนด้วยกัน งวดนี้นะครับเม็ดเดียวแอดได้อยู่ที่59นะครับตัวรองได้อยู่ที่2เต็มเบลนะครับจริงๆพี่น้องก็ยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับตารางวันมังกรทองนะครับสูตรตารางวันก็เข้านะครับใครจับชุดวินนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดวินตัวเจาะนะครับ ก็จะใช้สูตรตารางวันของมังกรทองนะครับแอดก็มี3สูตรนะครับมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินนะครับและก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับสูตรไหนเข้าดีนะครับแอดก็จะใช้สูตรนั้นต่องวดนะครับ ก็จะมาสรุปย่อให้ดูนะครับสำหรับข้อสอบนะครับก็จะมีตารางวันวันจันทร์อังคารพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์นะครับออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์นะครับออกอังคารก็คำนวณวันอังคาร ล่าสุดนะครับพี่น้องแอดวันจันทร์นะครับแอดจับได้9กับ2เลขนอกตารางนะครับเต็มคู่ นะครับถ้ามา295นี่แตก3ตัวนะครับมันมา285นะครับเม็ดเดียว9นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี ต่อไปก็จะเป็นวันพุธนะครับก็จะมีเลข4เลข8เลข2เลข5เลข9 1กับ0คือเลขส่วนเกิน สามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับแอดก็จะคัดลงชุดวินตาราง6ตัวนะครับ ชุดวิน6ตัวพอนะครับ7ตัวไม่ได้นะครับ8ตัวก็ไม่ได้นะครับ9ตัวก็ไม่ได้10ตัวยิ่งไม่ได้ นะครับถ้า10ตัวพี่น้องบ่นเลย เลข10ตัวไม่เข้าก็บ้าบอกระมังแล้วแอดประมาณนี้ <laughs> ฉะนั้นก็เอาแค่6ตัวตามตัวข้อสอบออก012589 012598นะครับสำหรับชุดวินนะครับจดไว้แคปไว้ สำหรับสูตรเจาะ2ตัวนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับชอบค่อยตามสูตรบวกออกมาได้มากที่สุดนะครับก็คือ5แล้วก็8นะครับ8กับ5นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเพื่อความชัวร์ นะครับจดไว้แคปไว้ นะครับสำหรับ5นะครับแอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะพี่น้องสายเจาะ นะครับเน้นรูดเลยนะครับชอบนะครับถ้าเจาะจะเจาะอยู่ที่05 5085แล้วก็95นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ นะครับเด่น5 9กับ5นะครับตัวเดียวกันกลับให้นะครับไม่กลับว้าวุ่นนะครับใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่เห็นเลข9ไม้คิมจับกับหัวทันที นะครับกับ65ด้วยนะครับ หรือพี่น้องกลัวพลาดนะครับจะเป็น0 5 5 1 5 2 5 9 5 8 5 4ที่คัดออกก็ได้นะครับสำหรับในบ้านแอดจะเจาะให้5คู่นะครับเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับผมเนาะหน้าช่องเจาะ3คู่พอถ้ามากไปกว่านี้พี่บ่น FC พี่น้องก็จะบ่นว่ามันเยอะ <laughs> อยากได้ไม่เยอะก็เอาตัวเดียวนะเหมือนเมื่อกี้ก็เนาะก็คือ9เนาะ เอาโอเคนะครับสำหรับตัวรองนะครับเอาตัวที่2ก็คือรูดนะครับเน้นรูดเลยนะครับจะชอบ นะครับก็คือ8นะครับก็จะมี08 81แล้วก็82นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น8นะครับหรือ FC มิตรรักกลัวพลาดนะครับก็จะเป็นลากยาวเรียนตาราง 08 81 82 85 89 84 ที่คัดออกไปก็ได้นะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับก็ระวัง58นะครับระวัง95นะครับ81แล้วก็82นะครับ สำหรับ FC นะครับมิตรรักที่ไม่ชื่นชอบตัวแอดจับให้จับคู่ในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์มาทุกตัวงวดที่แล้วก็แตก3แตกนะครับผม92พูดผิดนะตัวเจาะก็เจาะเข้าอยู่ สำหรับสูตรเจาะ4ตัวจะใช้เลขผสมนะครับผสมกันไปก็คือ27 2671เลขผสม นะครับ2482เลขในตารางที่คัดออกนะครับ2482นะครับเลขในตารางที่แอดคัดออกนะครับแล้วก็96นะครับ45นะครับเลขผสม นะครับแล้วก็จะเป็น6ตัวนะครับก็จะเป็น9 1 9 1 8 5นะครับอันนี้คือ6ตัว สำหรับเบิ้ลก็ระวัง55แล้วก็88นะครับให้2คู่นะครับสำหรับสายเบิ้ลนะครับตามนี้นะครับสำหรับข้อสอบ จากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ งวดที่แล้วก็มาเต็มเบลนะครับเม็ดเดียว9เจาะ92นะครับชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามหรือว่ากดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับคิดข้อสอบเด็ดๆแม่นๆนะครับ FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปแล้วก็เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนเวลาแอดคิมลงคลิปหรือว่าไลฟ์สดนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบเม็ดเดียวนะครับหรือว่าข้อสอบเลขวิ่งล่างหรือว่าเลขวิ่งบนนะครับก็คอมเมนต์มาบอกแอดท้ายคลิป แอดก็จะไปคิดค้นหาข้อสอบเม็ดเดียว FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอ FC มิตรรักโชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ